สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับมันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มันก็มาไฮ่มันอีกแล้วจ้า พ่อกับแม่กู้มันอีกแล้ว เบิ่งแหน่ เดี๋ยวมันสิพาไปเบิ่งหัวมันเด้อจ้า หัวมันก็ถือว่าโอเคอยู่เด้อจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้า เบิ่งจ้า สะพอหัวมันมันเน่า น้ำขัง ตอนนี้ก็กู้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะ มื้ออื่นมันหยุดงานมันก็น่าจะได้มากู้มัน เหม็น เหม็นกลิ่นหัวมัน เหม็นกลิ่นมัน เมื่อกี้เพิ่นก็เอาไปรถหนึ่งแล้วเด้อจ้ะ เออ รอบนี้เต็มว่ะ ได้เยอะ
เอาไปขายใส่ เอาไปขายใส่ ได้จักบาท
3 บาท
บ้านสองคอน 3 บาท 15
โอ้ย เขาบ่ไปดอก มันไกล นี่จ้า หัวมันบ่ใหญ่เท่าอยู่อันรอบก่อน รอบก่อนใหญ่กว่านี้จ้า แต่ว่าอันนั้นก็อายุหลาย อันนี้เขาก็ 4-5 เดือนหนึ่งเนาะจ้า ก็ถือว่าโอเคอยู่ดอก ดีกว่าปล่อยให้มันเน่าน้ำ ฝนมันตกคัก ตกแบบตกซุมื้อ ฮ้องก็เซาตกมื้อนี้ล่ะจ้า มื้อนี้ฮ้องก็แบบท้องฟ้าสดใส แต่ซุมื้อนี้ฟ้าครึ้มจ้า ยามมื้อแลงนี่ ได้เท่าใดก็ดีเบิดละจ้า มันก็โอเคอยู่ดอกเนาะ อีกครึ่งหนึ่งน่าจะกู้อีก 2 มื้อพู้นละจ้า
ปวดหัว แดดคักแดดแน่
กินอีหยังอ่ะ
ตำบักหุ่ง
โอ้ย
ไปซื้อตำบักหุ่งกับคุณ
เบิ่งปลา
ฝนตกอยู่ในบ้านแห้งๆ อยู่นี่ดิ้นว่า เพิ่นเลยตนเลยวะ อันนั้นพูนพอดีเลย
โอ้ย มันบ่หมดอยู่แล้วล่ะ
บ่หมด ซื้อมากินให้แม่ยายนี่เด้อ ให้ตาลูกเด้อ
ซื้ออีหยังอ่ะ
อุ่นข้าวเดี๋ยวแกงมื้ออื่นก็ได้ไป เอากล้องเขาอยู่หั่นไปอุ่นให้แม่นะ ธรรมดาคันมันบ่เหนียวนี่ ตากินข้าวเย็นก็ได้
แม่มาข้าวหลายหรือเปล่า แล้วนึ่งบ่เบิด ป๊าด ร้อน บ่มีลมเลย
มันหัวกะวิดหม่องเน่า
เนี่ย
บัดหัวดีๆจั่งซี้ใส่ไปบ่หมดเลย
ดินถล่มข้างล่าง
จกหัวมันน้อยอยู่แต่ว่ามันดก
ดินมันนิ่มเนาะ เนี่ย
หัวดีอยู่คันนี้ มันก็สมมันอยู่
ไม่ต้องฝนมาตกมาเนี่ย
เบิ่งจ้า
มันเหลืออยู่นี่มัน
ช่วงที่มันเน่า
เลย
เหม็นบักขนาดเลยนี่
เรื่อย
คันมันบ่เน่านี่คือสิได้หัวดี
เงาหนึ่งเงาหนึ่งว่ามันติดกลัวพุ่นล่ะ
ดมเบิ่งแหน่นี่ นี่มันเน่า ไสเอามาโชว์แหน่
ขึ้นไปนี่ดีเด้อบาดนี้นานี่ นานี่ดีหมดเลย
มันหัวยาว มันบ่ใหญ่แต่มันหัวยาวแม่นบ่
มันบ่ค่อยยาว มันอันนี้มันหัวบ่
อ้าวเหรอ
มันต้องกวาดกับบ้านดี
ค่อยยาว
พันธุ์อิหยัง
ไร
หัวดี
กันผ้าเลยนี่กวาดแล้วบ้านดีขึ้นตายเลย พอผ้าตะแขนกวาด บ้านดี
บ่ค่อยเน่าแถวนี้มันก็เลยได้
จะได้อยู่อีกโดนอยู่
แก่ไป มื้อใส่บ่หลายเด้อแหล้ว เต็มรถแล้วมั้ย
เน่า
มันบ่ได้ยัดดอก
บ้านก็ไปหันไปหันอยู่เนาะ
ลมอยู่ลม
เสียดายเจ้าผู้มาตัดมันเด้
เนี่ยแล้วมัน เข้ามาได้
ลำงามๆ
มันจะกำหัวก็มาเลยเจ้า
เอาไปเฮ็ดพันธุ์ซะบ่วะมันบ่เป็นโรคนำหมู่
เบิ่งจ้า ยายมาตอนยอดมันเดะเนาะ เห็นบ่ เพิ่นเอิ้นว่าตอนยอดบ่
ตอนนี้ก็ตอนมอง
ตอนยอดออก
ตอนออก
แดดข้างไหนนะพวก
มันงามคักหลายตอนออก
ได้หลายอยู่เด้อล่ะ เอาไปสุมใบมันขูมันได้อยู่ประมาณ 3 ท่อนอยู่
ลกเบิ่งดูนี่ ลกได้บ่
ลกเบิ่งตั่ว
ลกให้เบิ่งแหน่
ลกขึ้นบ่มันอันห่านี่
มันเป็นหยัง
นั่นมันมา เสียอย่างเดียว
มันบ่เน่าหัวมันดีกว่า
มันเจ็ดมากวนบ่วะ แต่ว่าเบิ่งหัวก็แข็งแรงอยู่ดอก
มันบ่นอนมันอันตรายอยู่เพราะว่ามันแดดคักมันเฮ็ดใบกูมันได้
อีวาย
โอ้ย
อยู่ซื่อๆแล้ว
ต้นมันสมบูรณ์
ปื๊ดอะ
เสียงมันขาด ขาดเร็ว
แม่นอยู่ติ มันบ่ขาดเดะล่ะ เออ เหงาหนึ่งก็หลายอยู่เดะล่ะ
คิดไปแล้ว
แต่ว่ามันดกดีอยู่
หัวดกดีเนาะ
เห็นบ่
บ่ขาดพร้อม เหนียวอยู่เดะล่ะ
ได้ยักเดือนแล้ว
โอเคอยู่
หาเดือนไป หาอยู่เดะเนาะ5 เดือน6 เดือนอยู่เนาะ
หากลัวอยู่
ว่าย่ำถิ่มว่านี่แม่พระเยซูว่าบอกพวกโยงวางไว้ให้พระลุงนี่เด้อเสียค่าแรงดอกเพิ่นว่า
ขึ้นไปนี่บ่ค่อยเสีย
โยงใดเราอยู่พุ่น
บ่ได้เฮ็ดสามเที่ยวอยู่ติ
ป๊าด ร้อน
มันนี่มันตรงนั้น2
เบิ่งจ้า
ไร่
หญ้าเอ้ย รกหลาย มันไร่ใดก็รกเบิด เด็ดออกเฮ็ดหยังอะ
ว่าสิลกเบิ่ง
ไส เบิ่งอีกดู
เดี๋ยวก่อน
เพราะว่าจะไปลงสตาร์
มันดีเด้พ่อนี่มันบ่เป็นโรคคือหมู่นี่เบิ่ง
บ่เป็นบ่เป็น
อันนี้มันเป็นอยู่ดี
เบิ่ง ใบบ่หยิกเลยจ้า
เป็นอยู่วะ มันบ่แม่นเกล็ดมังกรติวะ
ใบบ่หยิกแต่ว่ามันต้นงามแรง ลมมาแต่ละเที่ยคือล้ม
มันแล้วแต่ดินดอกดินคัน ปีนี้มันพอปั้นดีเด้ ดินนวลเด้เบิ่งหัวมันขยายได้
แม่นครับมันนวลมันดีอยู่
ขยายหัวยาวเด้
อยู่หันมายาวมันไปได้
พ่อไถให้หนูพ่อก็ไถดีดีแหน่เด้อ
เห็นว่านี่มันขาดง่ายเห็นบ่ได้เสียงปัด
อืม
เออมันเป็นมันน้อย
ปุดปัดปุดปัด ใหญ่ก็ขาดเด้อบ่ขาดเร็วๆเห็นบ่ ถ้าไปส่ำหนึ่งแตกออกเลย
แม่นมัน
อันเทียบกับอีดอแล้วอีดอมันสิ บ่ค่อยขาด มันบ่ทางใด
เจ้าของขุดเอานำเด้อ
คันบ่เน่านี่โอ้
โอ้เห็นบ่หักอีกแล้ว
แก
นี่หัวนี่แหม
โอ้ยน้อยๆก็เป็นอยู่
ป๊าดหัวใหญ่เดะนะ
บ่มันขึ้นไปแถวนี้มันดี
สองหัววะ
ขาดเร็วโอ้ยเบิ่งเด้อ6 เดือน
ป๊าดใหญ่อยู่เดะนี่
ใหญ่
หัวใหญ่อยู่ โอเคอยู่ นี่ล่ะจ้า กู้แต่มันอยู่นี่ล่ะ จนว่าคนว่ามากู้ดู๋แท้ มื้ออื่นมันก็สิมาเป็นแรงงานให้บัดนี้ จักสิเฮ็ดได้ส่ำใด
เขาได้เลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากทุกคนกดไลก์กดติดตามให้มานำเด้อจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า เบิ่งแหน่ กำลังมันมันกันเลยจ้า